สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคมชัดลึกฝึกอาชีพค่ะ และดิฉันสุวรรณสาสนแสงรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ทุกท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเทคนิคการทำอาหารประเภทไหนค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพาไปชมการสาธิตการทำ กุนเชียงพะโล้กุนเชียงซีอิ๊วแล้วก็แหนมซี่โครงอ่อนค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนค่ะว่าวิทยากรของเราในวันนี้เป็นใคร เดี๋ยวตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับวิทยากรของเราในวันนี้นะคะ ก็ท่านแรกนะคะคือ อาจารย์ขนิษฐา ชัยชาญกุลค่ะ หรือป้าตุ๊กนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์อรุณีนะคะ หรือป้านีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับหลักสูตรอะไรคะของโครงการเรา
กุนเชียงกับแหนมซี่โครงอ่อนนะคะ
กุนเชียงกับแหนมซี่โครงอ่อน
อืม
ค่ะ แล้วกุนเชียงนี่มีกี่สูตรคะ
กุนเชียงวันนี้เรามาเรายกมาสองสูตรใช่ไหมป้านีอ่าเรายกสองสูตรมีสูตรที่ใส่ซีอิ๊วกับสูตรที่ใส่
ค่ะ
ผงพะโล้ค่ะ
ผงพะโล้
ผงพะโล้โอ
ใช่ฮะ
้ แล้วอย่างนี้จะ เสร็จทันเหรอคะกุนเชียงเราต้องใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานไม่ใช่เหรอคะ
อืม ค่ะ ธรรมดาแล้วการทำกุนเชียงเนี่ยเราใช้เวลาสามสิบสองชั่วโมงคือตากตากสองแดดสามแดดเพื่อให้กุนเชียงแห้งสนิทแต่วันนี้เรามีขั้นตอนลัด
อืม
ค่ะเราสอนผู้เข้าอบรมให้ทำกุนเชียงให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
มีวิธีรัดด้วย
รับประทานได้และมีวิธีลัดค่ะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วเมนูนี้มันเป็นเขาเรียกว่ากุนเชียงสด ที่บ้านป้าตุ๊กเนี่ยจะทำรับประทานคุณอาม่าอาเหล่าม่าจะทำให้ทานตั้งแต่เด็กๆนะคะคือสมัยนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นกุนเชียงสดตัวนี้แล้วเราจะเห็นแต่กุนเชียงแห้งที่แห้งกลังเลย
อืม ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่สีแดงแดง
ค่ะ บางบางทีบางทีไม่ได้กลังอย่างเดียวนะคะยิ่งกว่ากลังเลยค่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
แห้งจนแข็งอ่าแต่นี้กุนเชียงสดเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลความหอมเพราะว่า
อืมค่ะ
เอ่ออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรมันยังไม่แห้งมากเวลาพอเราทอดเสร็จแล้วเราหั่นเอาไปผัดหรือไปทำ เอ่ออะไรที่มันห่อๆนะ
อ่าบ๊ะจ่าง
บะจ่างมันก็จะมีความนุ่มของกุนเชียงอยู่ใช่มันได้รสชาติมันได้รสชาติความใหม่ของหมูความหอมของเครื่องเทศ
มันจะ มันจะได้รสชาติของ อืม ค่ะ
มันไม่หายไปในอากาศ
อื
ค่ะ
มน่าสนใจมากเลย <laughs> ถ้าอย่างนั้นขอตามไปเรียนด้วยคนได้ไหมคะ
ตามไปดูค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราเรียนอะไรกุนเชียงซีอิ๊วกุนเชียงพะโล้แล้วก็แหนมซี่โครงอ่อนค่ะ ตัวแรกที่เราจะทำคือกุนเชียงพะโล้ อ่านสูตรนะคะมันก็จะมีเนื้อหมูสะโพกพี่นีไอ้บุ๋มเนื้อหมูอยู่ในตู้เย็นค่ะ มีเนื้อหมูใช้ส่วนสะโพกที่ใช้ส่วนสะโพกเพราะว่ามันเป็นเนื้อแดง นะคะทุกต้องการเนื้อแดง แล้วก็จะมีมันหมูแข็ง มันหมูแข็งๆนะคะมันหมูจะมีสองอย่างคือมันหมูแข็งกับมันหมูเปลวมันหมูเปลวเอามาเจียวน้ำมันหมูมันหมูแข็งเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้แทรกอยู่ในเนื้อกุนเชียงถ้าไม่มีมันหมูกุนเชียงจะแข็งนะคะ น้ำตาลทรายเป็นส่วนผสมหลักปรุงรส มีเกลือ นะคะมีแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดทำอะไรมันจะเหมือนกาวจะทำให้หมูมันเหนียวหนึบๆขึ้น สูตรผงพะโล้เราก็จะใช้ผงพะโล้ทีนี้ ผงพะโล้เนี่ยเน้นขอให้ใหม่ๆ นะคะเวลาถ้าไปซื้อตามร้านถ้าอย่างเงี้ยกล่องละหกสิบห้าบาท อันนี้ค่อนข้างจะหอม ไม่ใช้ไม่ใช้ผงพะโล้ที่เป็นซองเล็กๆที่เขาแถมมาอันนั้นจะไม่ค่อยหอมเขาจะผสมแป้งเยอะ ถ้าให้หอมเลยตุ๊กชอบไปซื้อที่ตลาดเก่าเยาวราช ที่ตลาดเก่าเขาจะช่างหอมมากเวลามาทำ เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้อะไรนะคะหอมหอมฉุนเลยนะเกลือไนเตรตตัวนี้คือตัวปัญหาที่ทุกคนไม่รู้จัก เกลือไนเตรตเนี่ยถ้าท่านทำรับประทานเองที่บ้านท่านไม่ต้องใส่ แต่ถ้าท่านต้องการไปประกอบอาชีพตัวนี้คือสำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีเกลือไนเตรตมันจะทำให้ ไม่ใช่ดินประสิว นะคะดินประสิวก็ดินประสิวทีนี้เวลาท่านไปทานเนี่ยตามต่างจังหวัดดินประสิวมันราคาถูกมันทำให้เนื้อสีแดงเกลือไนเตรตจะเป็นสารที่ผสมอาหารจะดีกว่าดินประสิวแต่ถามว่าคุณสมบัติของเคมีทำให้เราเป็นมะเร็งลำไส้ได้เหมือนกันหมดนะคะวันนี้ตุ๊กจะมีมาให้ดู ตัวนี้คือเกลือไนเตรตเวลาเขาบอกเนี่ยเขาจะมีโซเดียมไนเตรตโซเดียมไนไตรท์คือภาษาที่ใช้ในในวงการอาหารโซเดียมไนเตรต มันจะเป็นสีขาวมันจะเหมือนผงเกลือเลยค่ะ โซเดียมก็คือเกลือไนเตรต ตัวนี้โซเดียมไนไตรท์เวลาใช้คือเทตัวนี้ผสมลงไปในตัวนี้ผสมให้เข้ากันและผสมในเนื้อสัตว์จะใช้ในอุตสาหกรรมอาหารในการทำไส้กรอกกุนเชียงแหนม สิ่งที่ได้คือสีแดง สิ่งที่สองคือเป็นยากันบูดในตัว และสิ่งที่สามคือมันสามารถก่อมะเร็งได้ถ้ารับประทานเกินอัตราที่ออยกำหนดนะคะ ในอุตสาหกรรมทั้งหมดที่คุณทานเนี่ยเขาใช้กันทั้งนั้น วันนี้ ให้เขียนในสูตรว่าใส่ก็ได้เพราะว่ามันจะมีปัญหาสำหรับลูกค้าที่มาเรียนและต้องการไปประกอบอาชีพ เอาไปทำขายเยอะๆนะคะเขาจะต้องมีตัวช่วยเพราะว่าเวลาคุณทำเยอะๆเนี่ยคุณควบคุมความสะอาดไม่ค่อยได้ เวลาเราทำหมูเนี่ยหมูที่จะทำกุนเชียงเนี่ยต้องเป็นหมูเนื้อใหม่นะคะหมายถึงว่าเที่ยงคืนเขาเชือดเนี่ยคุณต้องเอาหมูมาไม่ใช่หมูผ่านการฟรีซนะคะแล้วบด ล้างก็ต้องซับให้แห้งซึ่งจริงๆแล้วในการทำกุนเชียงเขาจะไม่ล้างเขาจะใช้เนื้อหมูที่ไม่ผ่านน้ำเพราะว่าถ้าคุณล้างไม่แห้งตัวน้ำที่ติดอยู่แม้แต่นิดเดียวจะทำให้กุนเชียงขึ้นรา เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหมูที่เชือดจากโรงเชือดมาแล้วลงเลยลงลงกุนเชียงก็จะเอาหมูมาบดเลยจะไม่มีการล้างนะคะเพราะว่าผ่านขั้นตอนตรงนั้นทีนี้เวลาทำ mass product ใหญ่ๆเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีเคมีเข้าช่วยโอกาสที่ผลิตภัณฑ์มันจะบูดมันจะเสียหายมันจะขึ้นมันจะมันจะเน่าตรงกลางไส้ สูงมากนะคะแต่จะสอนในสูตรทำขายถ้าคุณทำทานเองที่บ้านไม่จำเป็นต้องใช้เลยมันมีมันมีภูมิปัญญาของคนโบราณซึ่งไม่ต้องเป็นต้องใช้มันคือการถนอมอาหารโปรแกรมหนึ่งของเราแค่นั้นเอง บอกไว้ให้เข้าใจนะคะเพราะว่าพอหลังจากนี้ไปก็จะมีอย่างคราวที่แล้วเราสอนก็จะมีหมูย่างยกนิ้วซึ่งเขาต้องการทำเป็นประกอบอาชีพเขาบอกว่าเขาทำอย่างนี้ไม่ได้เขาจะต้องใส่ยาเพราะว่าพอเขาทำหมูร้อยกิโลเนี่ยแล้วเขาต้องส่งไปให้ลูกน้องขายทั่วกรุงเทพถ้าไม่มีเคมีเข้าช่วยเสียบูดแน่นอน
แล้ว
เอ่อ ประเดี๋ยวจะบอกเบอร์โรงงานที่ซื้อให้แต่ว่าต้องซื้อเยอะ ต้องซื้อยกถุงทีละห้ากิโลสิบกิโลแต่ตอนนี้มันมีไม่มีค่ะตัวนี้หาซื้อตามร้านยากตอนนี้มีบริษัทที่แบ่งบรรจุอยู่บริษัทเดียวคือโลโบ โลโบจะใช้คำว่าผงแหนม
แล้วถ้าใส่อยู่ได้นานเท่าไหร่ไม่ใส่อยู่ได้นานเท่าไหร่
ค่ะ ไม่ใส่ต้องทำให้แห้ง กุนเชียงจะใช้การตากแดดให้แห้งแต่ถ้าใส่อยู่ได้เป็นปีครับ
แล้วถ้าไม่ใส่ตากแห้งแล้วอยู่ได้นานเท่าไหร่
ไม่ใส่ตากแห้งต้องเก็บในตู้เย็น จะอยู่ได้เป็นปีเหมือนกันแต่ถ้าวางข้างนอกประมาณสามสิบวันขึ้นรา นะคะเพราะตัวนี้มันจะมีตัวยากันราอยู่ในนี้เป็นยากันบูดยากันรา ถ้าบอกเกลือไนเตรตร้านก็ไม่รู้จักคุณต้องเรียกเขาว่าผงแหนม นะคะบางที่ชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าผงแพรกสระแอพอพานรอเรือกอไก่ผงแพรก ค่ะอันนี้พี่ไม่จำเป็นต้องต้องรู้ถ้าเราจะทำรับประทานเองเพราะว่าจะไม่แนะนำให้ใส่เวลาทุกสอนสอนที่อื่นเนี่ยสอนเข้าชุมชนเนี่ยทุกจะไม่แนะนำให้ใส่เลยเพราะว่าเรามีกรรมวิธีการเก็บที่สามารถอยู่ได้แต่หลังจากนั้นแล้วคุณจะต้องดูแล ดูแลผลิตภัณฑ์ของเราโดยการนำไปเก็บในตู้เย็นคุณจะมาวางตากแผ่อากาศเหมือนตามตลาดสดไม่ได้เลยนะคะจะมีทีนี้มันจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาต้องการกินอาหารสะอาดและอร่อยปลอดเคมีเราเจาะลูกค้ากลุ่มนั้นได้พี่
อาจารย์คะแล้วอย่างสมมติว่าเราทำผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วเนี่ยเราแพ็คในภาชนะเนี่ยแล้วไอ้ภาชนะนั้น สูญญากาศมันเก็บได้นานกี่
ถึงสูญญากาศพี่ก็ต้องเข้าฟรีซเข้าตู้เย็นค่ะเป็นสูญญากาศก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเก็บอยู่ได้นานนะคำว่าสูญญากาศเนี่ยคือไม่มีออกซิเจน เชื้อราเกิดได้เมื่อมีออกซิเจนทำปฏิกิริยากับเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะทำให้ทำให้เชื้อยีสต์และราเจริญเติบโต ทีนี้คุณตัดวงจรคือตัดออกซิเจนได้แต่ถามว่า ความความเสถียรมีไหมเสถียรหมายถึงว่าออกซิเจนไม่สามารถเจาะได้เกิดคุณไปเกี่ยวอะไรนิดนึงเนี่ยออกซิเจนมันซึมได้แล้วอากาศเนี่ยตัวมันสามารถแทรกซึมได้ทุกซอกซอกนะแล้วเวลาคุณอัดไส้เนี่ย คุณมีความเสถียรมากพอไหมที่ว่าในไส้จะไม่มีออกซิเจนอยู่ในไส้ คุณได้แค่ไม่มีออกซิเจนอยู่ในถุงแต่ในหมูมันจะมีออกซิเจนแทรกอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น รามันจะขึ้นตรงแกนกลางค่ะ ใช้ได้บางอย่างไงพี่ใช้ได้ใช้ได้บางอย่างแต่ไม่ได้ใช้ได้หมดทุกอย่างแต่หมายถึงว่าขณะที่เราทำไส้กรอกทำไส้กรอกทำแหนมทำอะไรเนี้ย ขณะที่คุณกรอกเข้าไปในไส้เนี่ยคุณต้องไล่อากาศให้เป็นด้วยนะประเดี๋ยวพี่จะต้องกรอกไส้ทีนี้ทุกขอแนะนำไส้อยู่นิดนึง ธรรมดาแล้วสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้ไส้หมูเขาเรียกว่าไส้ขม ซื้อไส้ขมมาจากตลาดไส้จะมีอยู่สองตัวนะคะคือไส้ขมกับไส้หวานไส้หวานเนี่ยเวลาร้านเขียงหมูเนี่ยเขาจะเอามีดเจาะปึ๊กนึงแล้วเขาจะบีบออกมาถ้าครีมที่เขาบีบออกมาเป็นสีขาวเขาเรียกว่าไส้หวานเอามาต้มตือหวนเอามาทำแกงจืดกินนะคะแต่ถ้าเจาะปุ๊บแล้วบีบ ไอไอของเหลวที่ปิ้นออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆนั่นก็เรียกว่าไส้ขมไส้ขมเนี่ยคนโบราณก็จะเอามาทำเป็น ไส้กรอกโดยการขูดผนังลำไส้ออกให้หมดจนกลายเป็นฟิล์มขาวจั๊วะเลยค่ะซึ่งขั้นตอนนี้ยากมากและสิ่งที่ยากคือเหม็นด้วย นะคะตอนนี้คือเขามีบริษัทที่ทำมาให้เราสำเร็จเลยหาซื้อได้ในแมคโครทุกสาขาแมคโครมีหมดแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณหนึ่งปี สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ตุ๊กสอนไส้กรอกหรือสอนกับกุนเชียงสิบปีกว่าเนี่ยตุ๊กต้องเข้าตลาดเก่าเยาวราชเพราะมีแต่คนจีนเท่านั้นที่ทำไส้ดองเกลือให้เรานะคะถุงละสองร้อยห้าสิบอยู่ในตลาดเก่าเยาวราชอาม่าอายุแปดสิบปีครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตรุษจีนปีแล้วตุ๊กวิ่งเข้าไปเนี่ยไปไปคุยกับแกชอบไปนั่งคุยกับแกแกบอกว่าอ้วจะเลิกแล้วนะ แล้วอ้วจะเซ้งตึกตรงนี้ด้วยสิบล้านหรือเอาไหมมาจับมาต่ออ้วไม่ไม่ไหวแล้วค่ะสิบล้านเขาไม่ขายเลยเขาขายไส้ดองเกลืออย่างเดียวแล้วก็น่าจะเลิกแล้วด้วยวันนี้เพราะว่าเห็นบอกว่าจะเลิกเลิกสิ้นปีอะค่ะ ตอนนี้คือตอนหลังก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ในแมคโครแมคโครทุกสาขาอยู่ในช่องฟรีซนะคะ ถุงนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บาททำไส้กรอกได้ห้าร้อยกิโลเป็นไส้เป็นไส้แท้ๆนะคะแล้วก็ทำการล้างแล้วก็แช่เกลือแล้วก็หมักแล้วก็อัดฟรีซขายเรา วันนี้เวลาได้ไส้ตัวนี้มาเนี่ยเอามาแช่น้ำล้างเกลือออกให้หมดเลยนะคะ จากที่จากที่มันมีเกลือเกาะเป็นเส้น จะได้เป็นไส้ตัวนี้ออกมา เขาใช้เครื่องค่ะ ยาวมาก เห็นไหมคะ
อาจารย์แล้วเห็นเขาบอกว่ามีไส้เทียมด้วยค่ะ
ไส้เทียมมีค่ะของสอขอนแก่นจะใช้ไส้เทียมไส้เทียมก็ ตอนนี้มีขายอยู่ร้านเดียวในกรุงเทพติดกับยันวอยุนสาขาหนึ่งตรงสีลม เขาจะเป็นร้านที่ทำไส้กรอกกุนเชียงขายพี่ลองไปถามว่าเขาแบ่งไหมเพราะว่าธรรมดาแล้วจะไม่มีขายในตลาดสดแล้วเวลาซื้อเนี่ยเราต้องซื้อเยอะๆนะคะ ล้างเกลือจนจนจนเกลือหายหมดแล้วก็แช่ทิ้งไว้ให้นุ่มนะถ้าใช้ไม่หมด บีบแห้งเก็บเข้าฟรีซ
ใส่เกลือเข้าไปด้วยป่ะคะ
ไม่ต้องใส่ค่ะ
มันเก็บได้อีกนานเท่าไหร่
ก็อยู่ได้อยู่ได้อยู่ในห้องฟรีซอยู่ได้เป็นปีเลยเมื่อไหร่จะหยิบใช้ออกมาก็เอามาละลาย
อันนี้แช่น้ำเปล่าหรือแช่น้ำเกลือ
นะคะ ไส้เนี่ยคุณสมบัติของไส้ทำไมเขาถึงทำไส้กรอกเพราะว่ามีความเหนียวมาก เหนียวจริงๆค่ะเหนียวไส้คนเหนียวกว่านี้อีกนี่ไส้หมูนะ ค่ะอัดอัดอัดออกไปนี่โป่งขนาดนี้ยังได้เลยค่ะ หาซื้อไม่ยากพี่เข้าแมคโครเลยเดินไปช่องแช่แข็งทีนี้หนูอยากจะทำไส้กรอกอีสานดุ้นเล็กๆหนูอยากจะทำอะไรดุ้นน้อยๆหนูก็ซื้อมาไม่ต้องมานั่งสมัยแรกๆที่เราสอนเนี่ยเราจะต้องสอนคนทำไส้เลยนะนั่งขูดไส้แล้วก็จะเกิดความอ่าแหยงเพราะว่า step แรกที่เราล้างคือเราต้องล้างล้างอุจจาระเขาออกมาก่อน เนี่ยแล้วก็ขูดคราวที่แล้วใครเรียนไส้กรอกบ้างเอ่ย ต้องต้องพี่พี่เรียนไส้กรอกป่ะคะเมื่อที่แล้ว แล้วขูดไส้ไหม แล้วเป็นไง <laughs> ก็มีคนบอกว่าต่อไปนี้ไม่กินไส้ไส้กรอกไม่กินอีกแล้วนะคะแต่ถ้าทำออกมาแล้วสะอาดมันจะเป็นฟิล์มเลย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกระบวนการอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำเอาตัวไหนก่อนดีคะ เอาไส้กรอกเอากุนเชียงก่อนดีไหมเพราะพอเสร็จแล้วหนูอยากจะทำวิธีกุนเชียงให้รับประทานได้ด้วยเลย